จ่ายได้จ่าย เอ้ย พี่พี่ พี่ เหี้ยยากเออโห มึงสุดว่ะ ไอ้เหี้ยความพยายามมึงเนี่ย
เฮ้ยกูนั่งแล้ว
ยอด ไอ้เหี้ยนี่มันยิงกู ใส่ได้ใส่ได้ เฮ้ย ดีบ้าดีเบา สามตัวเลย เย็บหลังเข้า เอาเลยเพื่อน เบาเบาเบา ดีสวยเฮ้ยช่วยไอ้เหี้ย กระจง อะไรน้องชายเอาคืนเอาคืน
มันหน่วงหน่วงแล้วกูตาลายวะ
เหมือนหน่วง
อืม
เหมือนมันหน่วง
อืม
สองเท่า มีเซนเตอร์เลย ผมดูพี่ผมดูอยู่ผมดูอยู่ อุ้ยเขามี โอ้ดูเขา
มันดูมึงช่วยกูถือไหม ถือป่ะ
ไม่
โอ้โห
พี่ให้หน่อย
อืม
โย ปอปอ
อืม
ไปได้
เมื่อยโคตร เมื่อกี้หลอกกองนะเมื่อกี้นึกว่าส่งให้มีแล้วสาถ่ายมีโฟกัสมีเลย โอ้โห นี่เรา
โดนจิ้มตูดด้วย ไปไป
จบแล้วไอ้อ้วน
มึงกวนตีนเหรอ
เลยพี่ หมดว่ะ เบียร์เบียร์เบียร์ เบียร์ โอ้ยพี่ มีไปช่วย
ถ้ามึงไม่ลง
ลงหลังเลย
ถ้ามึงไม่ลง
จับเอ้ย หลังเข้า เฮ้ย
มันไม่เปิด
เห็นอะไรก็บอกนะ
มีมีขึ้นมาดีเลย
เห็นอะไรบอก
ไม่เอาแล้วเมื่อกี้ สี่สอง
เฮ้ยไปดิไปดิเร็ว หลังเข้าหลัง ไอ้เหี้ย
หน้ามีหน้ามี หน้ามีหน้ามี หกสอง
เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมครับเดินมาถึงไรเนี่ยเหนื่อยไหมเนี่ยโอ้โห
แป๊บเดียวแป๊บเดียวรู้เรื่องอ่ะ
เฮ้ย พี่ต้นแม่งแอบกินเหล้าแก้วหน้าแดงแก้วอะ
เหนื่อยดิ
<laughs> สูบฉีดดีจัดเลือดอะ
เอ้ย
โอ้สวยงาม
ตัดไปทีมสวยดู ใส่ได้ใส่ เอาพี่ สวยครับพี่เต็ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขวาขวาขวา โอ้
โอ้ยสามเหลี่ยมว่ะโคตรเฟี้ยว
พี่เป้า
โอ้ยคนจบไม่โหดว่ะ แขนโคตรเฟี้ยวเมื่อกี้ สวยงาม
เจ็ดหก เจ็ดหกพี่เจ็ดหก ได้ ไปเลยไปเลย ไหนมี นี่
อือหือแข็งแรงว่ะ
เดี๋ยวตัดสวยโอ้โหเดฟดูดูวัดเลย
พี่
มีไปแล้วมีไปแล้ว นี่ ลากเข้า เล่นต่อเล่นต่อ อยู่เอา ต่อต่อต่อ ใส่ดิ นี่
มีไปมีไปนะ
โอ้โห ไอ้เหี้ยอยู่ที่สองรออะไรอ่ะ ไม่ใช่
เฮ้ยหน่อยเว้ยโอ้ อะไรอ่ะ ไปไปไป โว้ว เฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัด
ผมยากไหม
อุ้ย เน้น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 
เฮ้ย
อือหือ ได้ปะนะ
ไป
เฮ้ยพี่เธอพี่ต้นไม่ป้องกันแล้ว <laughs> เรียบร้อยลงจาดลงจาด <laughs> ว่าโกเยอะเป็นไงเราเวรกรรมอะ <laughs> เฮ้ยมีแก้ให้ว่ะ เอาไงล่ะ
โอ้
เฮ้ยเคขี้แตกมึงมา
สิบเจ็ดไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยน้องยิงสามลูกหนึ่งพี่เกมแล้ว เฮ้ยตีมือกันโอ้โหไอ้เป็นไงหน้าขี้แพ้ครับ